ครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับไอคุกนะครับเนื่องจากอยู่บ้านฮะ work from home นะครับหลายๆคนก็น่าจะเบื่อกับเมนูเดิมๆนะครับแล้วก็ มีเมนูมาฝากเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโควิดถือว่าระบาดหนักมากแล้วหลายๆคนก็ work from home เนาะส่วนตัวก็ มาจากหลายๆปัจจัยแล้วก็จริงๆเนี่ย มันน่าจะคลายได้แล้วเนาะด้วยการบริหารอะไร โอเคครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้คือมันนะครับหอมใหญ่ฮะอันนี้แซลมอนหั่นกุ้ง ผักชีนะครับต้นหอมซอยผักชีซอยแล้วก็จะมีขิงไวน์ขาวนะครับพริกไทยดำโขลกหยาบๆอันนี้น้ำตาลฮะเกลือแล้วก็น้ำสต๊อกครับต้นมะกอกนะครับวิปปิ้งครีมที่เป็นแบบข้นนะครับ ส่วนผสมมีแค่นี้ครับแล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับมีหม้อใบเดียวแล้วก็เครื่องปั่นก็สามารถทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าไปแรกครับคือเราต้องหั่นหัวหอมก่อน หัวหอม ใช้แค่ครึ่งหัวก็ได้ครับถ้าทานแค่คนเดียว ขิงจะมีในเรื่องของน้ำมันหอมระเหยด้วยเนาะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของขับลมนะครับเป็นตัวช่วยให้ ร่างกายมีความร้อนได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่า ผมมีปัญหาการแกะหอมว่ะ
Few moments later.
แกะเรียบร้อยนะครับก็ถ้ามีใครมา ขอหอมก็อย่าไปให้นะครับเพราะว่า มันเป็นของเรานะครับมันเป็นของเรานะครับมันเป็นของเรานะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
โอเค เราจะหั่นเป็นเต๋านะครับ เราต้องเอามันไปต้ม เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอแล้วกัน มีลูกค้าแล้วนะครับ
3 days later.
น้ำเราร้อนแล้วเนาะเห็นไอแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มันลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักประมาณ5นาที3นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเอามันมาพักไว้ก่อนนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้มันมันสุกเนาะหลายๆคนถามนะครับว่ามีวิธีดูยังไงว่ามันมันสุกหรือยังไม่สุกเนาะก็ต้องรอครับถ้าสมมติวันนี้เป็นวันพฤหัสก็ประมาณใกล้จะเที่ยงคืน5 ทุ่มกว่า5 ทุ่มกว่าก็อีกชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นเที่ยงคืนหลังจากนั้นก็จะเป็นสุกพอดีฮะสุกพอดีฮะ
สุกพอดีฮะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ระหว่างรอมันนะครับ แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลดไฟแล้วนะ โอเคแล้วเดี๋ยวจะตักมันมาพักนะครับหลังจากที่ตอนนี้มันได้ที่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นก่อนนะเอามาพักไว้ก่อนนะครับ มาถึงขั้นตอนการลวกกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะลวกอาหารทะเลทิ้งไว้ก่อนใครอยากจะซื้อเป็นปลาหมึกเป็นหอยเชลล์นี่ได้หมดเดี๋ยวผมจะลงกุ้งนะ กุ้งนี่เอาให้ประมาณแค่ 70% พอนะแล้วเดี๋ยวผมจะน็อกน้ำแข็ง โอเค ตอนนี้ก็ตั้งเตาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมา ผัด ตัว วัตถุดิบของเรานะครับอย่างแรกเลยนะครับ olive oil ใส่ไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะใส่หอมไปเลยนะ หอมเราจะผัดให้มันเหลืองนะครับ ผมมีรากผักชีนะครับ เดี๋ยวผมจะหั่น ผมใส่ไป หนึ่งราก ระหว่างนี้ก็ไวน์ขาวครับ ขิงครับ เกลือครับ วันนี้หอมมากเลย ถ้ามันงวดนะครับใส่น้ำสต๊อกนะครับอันนี้ผมมีน้ำสต๊อกไก่ด้วยไม่ต้องกลัวมันเยอะนะครับเพราะว่าเราจะทำซุปเนาะ อ๋อใส่วิปครีมแล้วนะครับผมใส่แค่ครึ่งเดียวเนาะ
แล้วก็ คนนะครับ
ที่ได้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เราพักไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาปั่นแล้วกันนะครับใส่ลงไปเลย โอเค นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นหรือเปล่า หน้าตามันจะหนืดๆก่อนเนาะ ผมจะ เทมันกลับลงไป แล้วเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะ ค่อยๆนะ อ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เป็นซุปข้นซุปขิงแล้วนะครับ ก็สีสวยน่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าเนาะโอเค ว้าวว้าว อันนี้คือซุปขิงนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้กุ้งเด้งมาก อ่ะ นี่เยิ้มๆเลย อร่อย อร่อยครับ มันความรู้สึกเหมือนโจ๊กอะแต่มันจะเป็น texture มันจะ soft ลงมากว่า แล้วก็มันจะมีกลิ่นของขิงขึ้นมา EP นี้ครับจบละ ก็สำหรับใครที่ อยากจะแนะนำเมนูอะไรมาให้ ผมทำนะครับ ก็ลอง คอมเมนต์ กดไลค์ กดหัวใจ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะจะเป็นเมนูอะไรติดตาม